สวนเราก็ยังเปิดยี่สิบสี่
สดก็คือ
ชั่วโมงอยู่นะ ถึงแม้มีคนอาจจะไม่เยอะมาก
ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเก้าสิบหกท่านนะ
แต่เชื่อว่าก็เป็นที่อย่างน้อยเป็นที่คลายใจแล้วก็เราก็มีดนตรีในสวนอีกห้าสวน
เสียชีวิตแปด ก็ รอดชีวิต แปด
ไม่ได้ว่าเป็นการรื่นเริงอะไรนะแต่เชื่อว่าจะช่วย
แล้วเดินมารายงานตัวหนึ่ง ตอนนั้นเป็นผู้ที่ยัง
ให้พี่น้องประชาชนสบายใจขึ้นบ้างนะ
หาไม่หาไม่เจออีกสี่สิบเก้าคน
มาเดินในสวนมาฟังเพลง
สี่สิบเก้าคนเนี่ยมีการใช้เรดาร์
เล็กๆ แล้วก็อาจจะมานั่งคุยกันบ้างอะไรเงี้ยเพื่อ
ดูนะก็ ก็ หาตำแหน่งได้แล้วสามสิบคน
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ต้องเน้นย้ำนะครับว่า
ที่อยู่ในตึกเก้าเก้า นั้นเหลืออีกสี่สิบเก้าคนที่ยัง
ผมพยายามเน้นย้ำตลอดเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแค่จุดข้อจุดจำกัดจุดเดียวที่เกิดขึ้นที่เห็นมี
หาตำแหน่งไม่ได้ ในการดำเนินการจัดการก็ต้องบอกว่า จะมีคนที่ร้องเรียนว่าเฮ้ยการจัดการไม่มีระบบระเบียบยังไม่มีคนออกไปดูตลอดตั้งแต่เช้านะ
ไอ้ตึกถล่มตึกที่กำลังก่อสร้างถล่ม ทั้งกรุงเทพที่เหลือ
คืออยู่ด้านนอกอาจจะดูวุ่นวาย
ชีวิตดำเนินการปกตินะวันนี้คือเรื่องสำคัญเลยที่ต้องพยายาม
ว่ามันจะมีแบบคนผู้สื่อข่าวอะไรมากันเยอะหน่วยงานต่างๆแต่ว่าต้องเรียนรู้ว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปฏิบัติการเนี่ย
ให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน ต่างชาติเขาเขาก็ตกใจเพื่อนผมต่างชาติตกใจให้เกิดอะไรขึ้นเลย
มีการจัดการที่เป็นระเบียบเรียบร้อยมีหน่วยงาน
บอกจริงแล้ว life goes on ชีวิต
ที่รับผิดชอบโดยตรงมีผอ
ส่วนอื่นเนี่ยผมเชื่อว่า ใกล้เคียงปกติว่าอาจจะมีอาคารตึกร้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สำนักบรรเทาและบรรเทาภัยของกรุงเทพมหานครเป็นหัวหน้า
แต่ว่าไอ้ตึกที่ที่พังทลายเนี่ยมีข้อมีแค่จุดเดียวที่เป็นจุด
เป็นผู้บัญชาการการปฏิบัติการ มีหน่วยทหารมีมีหน่วย
เล็กๆในกรุงเทพมหานครนั่นคือสิ่งข้อเท็จจริงที่เราไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเกินเลยเราพูดข้อเท็จจริงเลยว่า
ไอ้ rescue ต่างๆก็อยู่แล้วก็มี อาสาสมัครบรรเทาความสาธารณภัยอยู่ในพื้นที่ ทุกคนก็ตั้งประจำที่และมีหน่วยเครื่องมือหนัก
มันสถานการณ์เป็นอย่างนี้ก็ผมว่าเราต้องพยายาม สร้างความเชื่อมั่นกลับมาด้วยข้อเท็จจริงนะแล้วก็
แล้วก็จะรับการร้องขอก็จะเข้าปฏิบัติหน้าที่ ตอนนี้เราอยู่ในกระบวนการที่เอาเครื่องมือหนักเพราะว่าปัจจุบันนี้หน่วย
ด้วยหลักการเพราะฉะนั้นอย่างที่เราจะบอกว่าให้ตึกปลอดภัยเราไม่ได้พูดเฉยๆเราก็ส่งทีมงานไปช่วยดู
กู้ภัย
ให้ประชาชนมั่นใจผมเชื่อว่าเราจะ
ที่จะเข้าไปเนี่ยติดไอ้พวกชิ้นส่วน
ฟื้นฟูความมั่นใจกลับขึ้นได้
ต่างๆไม่สามารถเอามือเจาะได้
แล้วผมเชื่อว่า
ต้องทยอยทอยเอาชิ้นส่วนมาชิ้นส่วนออก
เป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำว่าแผ่นดินไหวใหญ่ขนาดนี้นะ
นะครับเพื่อเจาะรูให้เข้าไป
ตึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ย
พอเจาะรูปุ๊บก็มีตัวเปิดไปเช็ค
ไม่พังทลาย อยู่ได้ทุกคนอยู่ได้อย่างปลอดภัย
ว่ามีคนรอดชีวิตไหม
ตึกที่พังก็จะเป็นตึกที่กำลังก่อสร้างซึ่งอาจจะมีจุดอ่อนอยู่เครนซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างเขาก็เป็นจุดอ่อนอยู่แล้ว
แล้วก็เอาสุนัขเข้าไปอีกทีหนึ่งเพื่อยืนยัน แล้วนั้นค่อยขุดเข้าไป แล้วตอนนี้เราก็ยังดำเนินการ
นั่งร้านที่อยู่รอบอาคารระหว่างก่อสร้างก็เป็นจุดอ่อน
การค้นหาเพื่อช่วยชีวิตนะครับอยู่
วันนี้ก็อาจจะเป็นถ้าเกิดมองบวกก็จะมีเรื่องที่บวกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อยู่
ยังไม่หมดความหวัง ก็พยายามเดินหน้าให้มากสุดให้ทุกคนทำให้เต็มที่เพราะ
โอเคนะครับ
อาคาร
เราก็ยัง
นะ
ประกาศได้ประมาณพรุ่งนี้ได้ใช่ไหมคะ
เชื่อว่ายังมี ผู้จะรอดชีวิตอยู่เพราะ
อะไรนะ
อาคารสีแดงสีเหลือง
ชั้นล่างที่มันเป็น
ผมว่าก็เริ่มทยอยบอกกันแล้ว
อาคารใต้ดินอาคารมันยุบมามันน่าจะมี
ได้ได้เลยเพราะว่า
แต่หลักประกาศเราก็จะประกาศให้เจ้าของอาคารเป็นหลักนะ
โพรง ที่น่าจะมีคนที่ยังติดอยู่ได้
แล้วแล้วอาคารสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยคนทำงาน
ก็เดินหน้าเต็มที่อุปกรณ์เครื่องมือไม่ขาดนะมีเครนสองร้อยตันเข้ามาเครนห้าร้อยตันเครนหกร้อยตัน
คืออย่างนี้อาคารสำนักงานผมเชื่อว่า เขาเขามีวิศวกรของเขาเองด้วยส่วนหนึ่งในการตรวจสอบถูกไหมเพราะฉะนั้น
พร้อมอยู่ในพื้นที่ มีตัวแบ็คโฮของ
เขาสามารถตัดสินใจได้เลย
เออถ้าใครดูของตัวเองได้ดูเลย
ทหาร นั่นหลักคือว่าเราทอยของหนักออกมากองแล้วจาก
เราเนี่ยมีหน้าที่ช่วยที่ช่วยอาจจะเป็นคนที่ไม่มีกำลังหรือว่าเป็นอาคารเก่าอะไรอย่างนี้นะแต่อย่างพวกอาคารที่เขาทำเป็นเชิงพาณิชย์น่ะเขาก็มีรายได้อยู่นะครับควรจะมีวิศวกรที่ตรวจตึกอยู่แล้วถ้าบอกว่าอาคารพวกนี้มีวิศวกรตรวจตึกทุกปีอยู่แล้วก็เอาคนเดินมาตรวจแหละ
ไอ้กองนี้เอาขึ้นรถบรรทุก
หมายถึงว่าเขามีสามารถตัดสินใจได้พิจารณาได้
ใช่ไม่มีปัญหาเลยครับเพราะว่านี่เป็นเรื่องที่มันมีไปไปประกอบวิชาชีพอยู่ ครับ
เพราะว่ามีการมองไปถึงเอ่อคือใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วเนี่ยมันจะส่งผลตรงนี้ยังไงเรามีการวางแผนยังไงบ้าง
ผมว่าเราทำให้ดีที่สุดนะหน้าที่ของเราผมว่าที่กทมคือเราก็ทำแล้วเราพูดความจริงเราก็ไม่ได้ว่าจะไปพูดอะไรที่เกินเลยนะทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราเบสออนความจริงแล้วก็เราเชื่อว่าความจริงจะนำความเชื่อมั่นกลับมาได้แล้วเราไม่ได้กังวลหรอกว่า เทศกาลสงกรานต์จะเป็นยังไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นกับพฤติกรรมเราตอนนี้ว่าเราสร้างความเชื่อมั่นได้แค่ไหน ก็คิดว่าเราก็พยายามเผยแพร่ให้เห็นนะเราคุยเจอนักท่องเที่ยวเราก็คุยเป็นยังไงเราเจอนักข่าวต่างชาติก็พยายามอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องช่วยกันนะพวกเราครับ
การจัดง อะไรต่างๆ ก็ยัง
เดินหน้าครับไม่ยังไม่มีอะไร
ที่
ไม่มีปัญหาอะไร ชีวิตก้าวต่อไปครับ
เรื่องการเทคอนกรีตนะคะที่ที่เมื่อเช้าผู้ว่าบอกว่ามัน
ครับ
ยังเทไม่เสร็จแต่เมื่อปีก่อนนะคะทางผู้รับเหมาเองเขามีการโพสต์ว่าโครงสร้างจริงๆมันเสร็จแล้วแต่ปีก่อน
อ๋อ เออนี่ก็ไม่แน่ใจนะเออเข้าใจว่าน่าจะเทเสร็จแล้วอาจจะยังมีค้ำยันอะไรอยู่นี่งั้นถ้าเกิดผมพูดว่าเทไม่เสร็จก็อาจจะพูดผิดขอโทษด้วยก็เดี๋ยวรอคนที่เข้ามาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเพราะเมื่อเมื่อเช้าเมื่อกี้ไปเจอผู้รับเหมาที่หน้างานเขาบอกว่าเทเสร็จหมดแล้วแต่อาจจะยังมีค้ำยันอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับงั้นผมว่านั้นสรุปว่ารอผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งตามคำสั่งของท่านนายกนะที่ให้กรมโยธาธิการเป็นผู้ดำเนินการและกทมสนับสนุนครับงั้นผมว่าสาเหตุเรื่องการพังเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดแต่เชื่อว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้จะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกครับ
บางคนเขาตั้งข้อสังเกตไปถึงเรื่องระหว่างเอกตึกเอกชนแล้วก็ตึกรัฐอะค่ะ
อันนี้ผมว่าก็ต้องดูข้อเท็จจริงอีกทีนะผมว่าต้องดูข้อเท็จจริงอีกที
ตัวเลขล่าสุดที่ได้คุยกับทางผู้การศูนย์ก็คือมีผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
โอเคนะ
เก้าสิบหก ท่านนะ เสียชีวิต แปด นะ แล้วก็รอดชีวิต แปด แล้วเดินมารายงานตัว หนึ่ง ก็ตอนนี้เป็นผู้ที่ยังหาไม่หาไม่เจออีก เจ็ดสิบเก้า คน เจ็ดสิบเก้า คนเนี่ยมีการใช้เรดาร์ดูนะ ก็พบหาตำแหน่งได้แล้ว สามสิบ คนที่อยู่ในตึกคร่าวๆนะ นั้นเหลืออีก สี่สิบเก้า คนที่ยังหาตำแหน่งไม่ได้ นี่การดำเนินการจัดการก็ต้องบอกว่า จะมีคนที่ร้องเรียนว่าเฮ้ยการจัดการไม่มีระบบระเบียบเยอะไม่จริงนะผมไปดูตลอดตั้งแต่เช้านะคืออยู่ด้านนอกอาจจะดูวุ่นวายเพราะว่ามันจะมีแบบคนผู้สื่อข่าวอะไรมากันเยอะหน่วยอาสาต่างๆแต่ว่าเข้ามาในรั้วพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปฏิบัติการเนี่ยมีการปฏิบัติการที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงมีผอ.สำนักบรรเทาและบรรเทาภัยของกรุงเทพมหานครเป็นหัวหน้าเอ่อเป็นผู้อำนวยการการปฏิบัติการมีหน่วยทหารมีมีหน่วยไอ้ เรสคิวต่างๆช่วยอยู่แล้วก็มีอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยอยู่ในพื้นที่ทุกคนก็ตั้งประจำที่แล้วมีหน่วยเครื่องมือหนักแล้วเมื่อได้รับการร้องขอก็จะเข้าปฏิบัติหน้าที่แต่ตอนนี้เราอยู่ในกระบวนการที่เอาเครื่องมือหนักเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยหน่วยกู้ภัยที่จะเข้าไปเนี่ยติดไอ้พวกชิ้นส่วนหนักไม่สามารถเอามือเจาะได้ต้องทยอยทอยเอาชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนออกนะครับเพื่อเจาะรูให้เข้าไปพอเจาะรูปุ๊บก็มีตัวโผล่ไปเช็คว่ามีคนรอดชีวิตไหมแล้วก็เอาสุนัขเข้าไปอีกทีหนึ่งเพื่อยืนยันแล้วนั้นค่อยขุดเข้าไปแล้วตอนนี้เราก็ยังดำเนินการ การค้นหาเพื่อช่วยชีวิตนะครับอยู่ยังไม่หมดความหวังนะก็พยายามเดินหน้าให้มากสุดให้ทุกคนทำให้เต็มที่เพราะเราก็ยังเชื่อว่ายังมีผู้จะรอดชีวิตอยู่โดยเฉพาะชั้นล่างซึ่งมันเป็นอาคารใต้ดินอาคารมันยุบมามันน่าจะมีโพรงที่น่าจะมีคนที่ยังติดอยู่ได้ ก็เดินหน้าเต็มที่อุปกรณ์เครื่องมือไม่ขาดนะมีเครนสองร้อยตันเข้ามาเครนห้าร้อยตันเครนหกร้อยตันพร้อมอยู่ในพื้นที่มีตัวแบ็คโฮของทหารนั่นหลักคือว่าเราทอยของหนักออกมากองแล้วจากไอ้กองนี้ก็เอาขึ้นรถบรรทุกไปถมรถไฟก็ให้สถานที่ที่จะไปถมที่ได้นั่นผมว่ากระบวนการก็เป็นไปตามแผนมีระเบียบ ตาม
มาตรฐานนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าต้องใช้เวลาเพราะว่าเราไม่สามารถจะเข้าไปลุยหรือได้อย่างเดียวเพราะมีเรื่องความไม่เสถียรของตัวโครงสร้างอาคารที่อยู่ด้วยนะเมื่อเช้าท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการหกประเด็นนะของกทม เพื่อให้ดำเนินการประเด็นแรกก็คือท่านก็ให้ไปสั่งการเรื่องการจัดการบริเวณที่ จุดเกิดเหตุหน้างานที่บริเวณจตุจักรว่ามีการร้องเรียนจาก หน่วยบรรเทาสาธารณภัยอะไรอาจจะแบบรู้สึกน้อยใจที่ไม่ได้มีการ เข้ามาร่วมอะไรเงี้ยซึ่งก็ได้ไปเคลียร์ปัญหาเรียบร้อยจากโครงสร้างจัดการลงทะเบียนต่างๆนะก็อันนี้ก็ หมดปัญหาไปเรียบร้อยอันที่สองคือท่านก็ได้เน้นเรื่องการ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องโดยเฉพาะข้อมูลกับต่างประเทศนะเพราะว่ามีชาวต่างประเทศที่สนใจข้อมูลแล้วก็บางทีเราอาจจะไปให้ข้อมูลภาษาไทยเยอะก็จำเป็นแต่ในการคงจะมีข้อมูลที่เชื่อถือได้เป็นภาษาต่างประเทศด้วยท่านก็ได้กรุณาให้ทางกระทรวงต่างประเทศแล้วก็มีกรมประชาสัมพันธ์ประจำที่นี่เลยนะ แล้วก็เรามีการให้ข้อมูลในภาษาต่างประเทศแล้วก็มีรวมทั้งภาษา เมียนมาหรือภาษาของบุคคลที่สูญหายด้วยเพราะเราก็เห็นใจครอบครัวเขาที่อยากจะได้ข้อมูลต่างๆนะครับอันนี้คือเรื่องการประชาสัมพันธ์อันที่สามก็เป็นเรื่องการตรวจสอบอาคารขนาดใหญ่นะตัวอาคารขนาดใหญ่นี่ก็จะ กทมเองเรามีอำนาจอยู่แล้วในฐานะที่เป็นหัวหน้า เป็นผู้อำนวยการการปฏิบัติการกรณีประกาศเขตสาธารณภัยนั้นเราจะมีคำสั่งออกไปเพื่อให้อาคารสูงอาคารขนาดใหญ่เนี่ยมีผู้ตรวจสอบอาคารมาดำเนินการก็มีคำสั่งเดี๋ยวก็รอเซ็นอยู่มันก็จะเป็นการที่ทำให้ตามกฎหมายอยู่แล้วอ่ะผู้อาคารสูงอาคารขนาดใหญ่ต้องมีผู้ตรวจสอบอาคารทุกปีแต่อันนี้เป็นกรณีเร่งด่วนคือให้ตรวจซ้ำอีกทีนึงเพื่อให้เกิดความมั่นใจแล้วก็เป็นการแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะว่าเจ้าของอาคารขนาดใหญ่ก็ต้องรับผิดชอบของตัวเองด้วย อันที่สี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การเปิดการจราจรที่ดินแดงนะครับซึ่งท่านนายกก็ได้ให้กรุงเทพมหานครหารือกับทางการทางพิเศษแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ข้อสรุปอันนี้เป็นปัญหาหลักเลยเพราะว่าการที่ดินแดงเปิดไม่ได้เนี่ยทำให้รถติดมหาศาลเลยและดินแดงนี่ตั้งแต่ด่วนเข้ามาเลยคือไม่สามารถไปลงวิภาวดีรังสิตได้เลยใช่ไหมปัญหาคือตัวเครนที่มันห้อยอยู่ก็สรุปว่าจะมีตั้งคณะ กรรมการขึ้นมาโดยมีกรมโยธาธิการกรุงเทพมหานครวสทและการทางพิเศษเป็นคณะกรรมการและผู้ปฏิบัติงานหรือว่า project manager เนี่ยคือผู้รับเหมาที่อยู่ในพื้นเป็นเจ้าของอาคารที่เครนหล่นลงมาเพราะเขาต้องรับผิดชอบในการดำเนินการแล้วตอนนี้คณะกรรมการก็ได้เริ่มดำเนินการแล้วแล้วก็คิดว่าจะทำให้แล้วเสร็จเร็วที่สุด
ภัยที่บริเวณจุดเกิดเหตุแถวจตุจักรเราก็ยังเชื่อมั่นนะคะว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาและต่อไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยยังมีผู้รอดชีวิตอยู่ค่ะ
คือต้องลุยฮะห้ามคิดอย่างอื่นเลยต้องคิดว่ามีผู้รอดชีวิตนะเพราะว่าครอบครัวเขารออยู่ไม่เจอคนที่ สามีติดอยู่ข้างในเขาก็มายืนร้องไห้อยู่เพราะฉะนั้นหน้าที่เราไม่ต้องคิดเลยว่ามีคนรอดไม่รอดหน้าที่เราต้องหาคนรอดให้ได้ มันต้องทำให้เต็มที่จนกระทั่งเวลาหมดหรือว่ามันมีสัญญาณอื่นที่แจ้งแต่หน้าที่เราเนี่ยต้องคือต้องคิดว่ามีคนรอดชีวิตแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อ ผมว่ามันมันเป็นหน้าที่ที่ผมก็สั่งการและห้ามเลยคือเมื่อเช้ามีคนไปพูดว่ามีการยกเลิกกระบวนการไม่ใช่เมื่อเช้าเป็นการเอาเครื่องมือหนักเข้าเพื่อเปิดทางให้เข้าไปกู้ชีพกู้ภัยนะจริงๆแล้วไม่มีนโยบายที่ให้หยุดเลยก็คือทำให้เต็มที่ทุกนาทีก็มีความหมายก็ให้เร่งดำเนินการอยู่
รายงานผลการตรวจสอบอาคารมีกลับมาบ้างหรือยังคะว่ามีการตรวจสอบไปมากน้อยแค่
อ่ะท่านรอง
ก็มีรายการเอ่อเราเราแบ่งเป็นสีแดงเหลืองเขียวนะครับก็เขียวก็ปลอดภัยเลยแล้วก็เอ่อแดงกับเหลืองแดงวันนี้มีสองเคสสองกรณีเดี๋ยวคงคงคงแจ้งไปว่าก็มีการคำสั่งห้ามใช้อาคารครับแล้วก็เหลืองเนี่ยเดี๋ยวการผู้เชี่ยวชาญไปดูซ้ำอีกทีเพราะต้องลงรายละเอียดมากขึ้นแต่ส่วนเขียวเนี่ยก็ถือว่าเข้าไปใช้อาคารได้ครับก็เดี๋ยวจะมีประกาศรายชื่ออาคารต่อไป
ไหนแล้วก็
แต่แดงไม่ต้องตกใจนะแดงนี่ผู้อยู่อาศัยรู้แล้วรู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่ได้เข้าไปแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ของใหม่อะไรนะครับ
เป็นเป็นอาคารตรงจุดไหนยังไงอะคะ
ก็เป็นอาคารคอนโดแถวสุขุมวิทแถวว่าเรื่องนี้ไม่ง่ายเพราะว่าเครนที่มันห้อยลงมาเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ประมาณห้าตันเลยแล้วไอ้ที่ห้อยเนี่ยมันอยู่ติดกับทางด่วนเลยถ้าเกิดการรื้อถอนออกไม่ดีมันลงมาที่ทางด่วนเกิดความเสียหายก็จะยิ่งมีอุปสรรคมากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะพยายามเร่งเป้าหมายเราอยากให้เปิดวันจันทร์ให้ได้มากที่สุดนะแต่คงต้องรอสถานการณ์นะ ส่วนเรื่องที่ห้าคือเรื่องความช่วยเหลือจากต่างประเทศนะก็จะมีเครื่องเอ็กซเรย์มาจากอิสราเอลถึงคืนนี้เที่ยงคืนแล้วก็มีหน่วยต่างๆที่จะมาช่วยเหลือก็ให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้ประสานงานแล้วก็ติดต่อหน้างานเพราะเราเป็นผู้อำนวยการเหตุเรื่องความช่วยเหลือต่างประเทศซึ่งต้องขอบคุณนะมีหลายประเทศอยากจะเข้ามาช่วยเหลือกันนะเรื่องที่หกคือเรื่องการสอบสวนว่าข้อผิดพลาดของตึกที่ถล่มนี่เกิดจากอะไรนะก็ให้ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ กรมโยธาธิการเป็นหัวหน้ากรุงเทพมหานครเป็นผู้ร่วมในการสืบสวนก็เราก็ได้สั่งการแล้วให้กรมโยธาธิการสำนักโยธาเก็บข้อมูลทั้งหมดของอาคารนี้ที่มีแต่อาคารนี้เป็นอาคารราชการเพราะฉะนั้นเวลาเขาแจ้งเขาไม่ได้ขออนุญาตเขาแค่แจ้งเพื่อทราบก็เป็นปกติของอาคารราชการทั่วไป ผมว่านี่คือหกข้อสั่งการที่นายกได้สั่งการแล้วก็ดำเนินการไปตามคำสั่งแล้วครับสถานการณ์ผมว่าก็เริ่มคลี่คลายขึ้นนะเมื่อเช้าเราก็มีการส่งเจ้าที่ วิศวะอาสาออกไปตรวจอาคารต่างๆปัจจุบันเรามีคน แจ้งเรื่องรอยแตกร้าวในอาคารมาแล้ว หกพัน รายนะ หกพัน เคสในทราฟฟี่ฟองดูแล้วก็เริ่มทยอยผมว่าเริ่มจากการตรวจเบื้องต้นก่อนว่าอันไหนหนักอันไหนเบาอันไหนที่ปล่อยได้ปล่อยเลยก็ อันไหนที่เห็นแล้วตัดสินได้เลยว่าไม่หนักก็ปล่อยอันไหนที่หนักก็ส่งทีมลงไปดูผมว่าต้องทำอย่างจริงจังขณะเดียวกันกรมโยธาธิการก็จะมาช่วยดูอาคารของราชการให้ อาคารที่เอกชนเนี่ยกทมกับวิศวกรอาสาจะเป็นผู้ช่วยดูแลเพราะว่าสำคัญที่สุดคือต้องสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชน และความมั่นใจต้องมาจากความข้อเท็จจริงนะคือไม่ใช่มาจากคำพูดเฉยๆต้องมาจากการกระทำเห็นได้ว่าศูนย์บัญชาการเราก็มีผู้มาร่วมกันมากมายก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนเลยครับที่มานะที่เพราะว่าจริงแล้วกำลังกำลังกรุงเทพมหานครเราก็ไม่ได้มีเยอะหรอกวิศวกรต่างๆแต่เราก็มี ระดมวิศวะอาสามาช่วยกัน ก็เห็นเลยว่าเออในยามยากในยามที่มีเรื่องลำบากผมว่าจุดแข็งของเราคือเราไม่ทิ้งกันนะคนไทยก็ช่วยกันแล้วมีคนเอาของมาบริจาคที่ทั้งที่หน้างานอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวเราไม่ต้องการของบริจาคครับไม่เป็นไรคือตอนนี้ทุกอย่างมีพอไม่เป็นไรไม่ต้องลำบากมาแค่ส่งใจมาหรือถ้าเกิดมีความรู้เรื่องวิศวกรเนี่ยก็อาจจะก็อาจจะช่วยได้โอเคมีประเด็นอะไรไหมได้เลย
การ